สวัสดีครับพบกับผมกบไทยในเกาหลี วันนี้จะพาเพื่อนๆไปดูการขับรถคีบฟางนะครับ ก็เราก็ขับรถมาแบบนี้นะครับ ค่อยๆขับครับช่วงหน้าหนาว ขับไวไม่ได้ครับอากาศก็หนาวเลยครับ รถคันนี้สารพัดประโยชน์เลยครับ ทั้งคีบฟางทั้งตักขี้ก็ได้ ความเร็วก็ประมาณ 30-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เพื่อจะนำคีบฟางไปให้น้องวัวครับ สามารถคีบได้ทีละ2ก้อนครับเพื่อนๆพอมาถึงแล้วก็คีบเลยครับ ฟางปีนี้สั่งมาเยอะมากครับ นี่ครับ คีบแบบเพื่อนๆเห็นนะครับ ค่อยๆถอยหลัง เพื่อจะเอาไปไว้ในลายให้น้องวัวกินครับ นี่ครับ หลังจากนั้นเราก็มาเรียงแบบนี้ครับจะเอา2ก้อนได้3ก้อนก็ได้ครับ1ก้อนก็ใช้เวลาประมาณกิน2วันถึง3วันนะครับเพื่อนๆนี่ครับภายในของฟางก็จะเป็นแบบนี้ครับฟางใหม่ๆเลยครับน้องวัวชอบกินมากครับ น้องวัวบอกชอบครับฟางใหม่ๆ ครับชีวิต ก็ให้วนไปแบบนี้นะครับกินฟางกิน อาหาร เรามีหน้าที่ดูแลก็ดูแลน้องวัวครับ นี่ครับฟางเราเตรียมไว้นะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเล็กๆให้ผมด้วยนะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปก็ขอให้รวยๆปังๆเฮงๆทุกคนนะครับผมมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม